ไอ้หลังจากอัปเดตใหม่วันนี้เข้ามานะครับ ผมก็มีท่าทีที่ ยิ้มนะฮะ ยิ้มในสองใบหน้า <laughs> เออหมายถึงว่าเออมีความยิ้มปิติปิดีนะครับผมว่ามันจะมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามาแล้ว <laughs> เชี่ยเบื่อจริงไม่มีอะไรทำนะครับผม แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วกับคอนเทนต์ใหม่นะฮะคอนเทนต์ที่ผมจะขายตัวละครที่เออไม่อยากกดราคาชาวบ้านเขานะครับ แต่ว่าราคานี้ผมก็คิดว่า ผมขายอาจจะไวสุดๆเลยนะครับผมเออไวมากนะครับ กับ พ่อค้ามือใหม่นะฮะ จะรายการชื่ออะไรดีวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยนะครับผม นะครับ ใครที่คิดชื่อรายการโดนใจนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ชื่อรายการไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเออและอย่าลืมทิ้งชื่อนะครับ เขาเรียกว่า ไอ ดี นะครับผมตัวละครไว้ด้วยนะครับ ถ้าชื่อไหนโดนใจน่ะใน อี พี หน้านะครับ ผมจะทำการส่งตัวละครไปให้นะครับผมขอห้าผู้โชคดีแล้วกันนะครับผมห้าคนนะครับ ก็คือผมจะแจกนะครับห้าคนเท่านั้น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 นะครับผมส่วนแจกตัวอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ และนี่คือหน้าตาของตลาดใหม่นะครับ ตลาดสดงดเชื่อเบื่อทวงนะครับผมไม่มีสดเอ่อไม่มีเชื่อนะเฮ้ยเชื่ออะไร <laughs> ก็คือไม่มีสินเชื่อนะครับผมสามารถซื้อสดได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมและนี่คือตลาดสดนะฮะ รายการอะไรยังไม่รู้เลยนะครับ ชื่อรายการก็จะเป็นชื่อที่ ทุกคนคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมนะฮะผมจะคัดมาสักชื่อหนึ่งนะครับ มาตั้งชื่อรายการแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เลยนะฮะเฮ้ย นี่อะไรกันเนี่ย นี่คือระดับตัวละคร ultimate ยังไม่มีใครขายนะครับ เฮ้ย hyper หมื่นหกโอ้ fucker ทำไมถูกแท้วะนะครับ หรือว่าเพชรมันแพงขึ้นมาเนี่ยเฮ้ย ก็คือสมัยก่อนนะครับนะฮะตัวละครที่ซื้อโดยเพชรเนี่ย จะแพงนะครับผมประมาณ สามพัน สี่พัน นะฮะ engineer ก็ตัวละสองหมื่นแล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นคอรับแตดเนี่ยก็สามหมื่นแล้วนะครับผมแต่เพชรตอนนี้ก็น่าจะแพงจริงนะครับเพราะเพชรโดนแบนไปเยอะนะและนี่ เพชรนะครับผมในราคากู Robux เนี่ยก็จะเก้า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 โลกันเลยทีเดียวนะครับผมต้องใส่ช็อปเลขเก้านะโอ้โห เฮ้ยเอาจริงนะตอนนี้เป็นตัวละครที่ถูกมากๆเลยนะครับผมสามารถจับตือจับตูดจับตาซื้อกันได้เลยนะครับผมก็คือเป็นราคาที่ จับต้องได้เลยนะครับแต่ไม่มี ultimate ขายนะผมอยากจะรู้ว่าใครจะตั้งราคา ultimate นะครับว่ากี่เพชรนะครับท่านผู้ชมโอ้โหดูดิครับแต่ละตัวฮะ มันถูกแท้ว่ะเฮ้ยนะครับแต่ยังไม่มีตัวแร่ๆขายเออ ยู ดี ซี สองร้อยห้าสิบเพชรโอ้โห fucker สมัยผมเล่นนะครับสมัยผมยังหนุ่มๆอ่ะนี่แก่แล้ววะ <laughs> สมัยนั้นนะครับผม เฮ้ยเป็นพันสองพันนะ แรงมากๆนะครับตอนที่ผมทำคลิปนะครับเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า gem นะฮะที่ไปหา trade นั่นน่ะถ้าผมดองถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับผมผมน่าจะรวยไปแล้วนะครับผม เฮ้ยจริงนะเนี่ยน่าจะรวยจัดไปแล้วนะครับผม เฮ้ยอย่าลืมนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะแล้วก็ช่วยกันคิดชื่อรายการด้วยนะครับโดนใจก็ รายการนี้ก็จัดไปเลยนะครับผมก็คิดไม่ออกจริงๆนะฮะจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะ ชื่อคลิปว่า นะครับพ่อค้ามือใหม่อะไรเงี้ยเหรอตลาดโอ้ไม่รู้อ่ะคิดไม่ออกนะครับแล้ววันนี้เราจะมาขาย mythic ในราคาหนึ่งร้อย gem นะครับผมเพราะว่าผมมี mythic เนี่ยเยอะมากๆนะครับผมเฮ้ย เชี่ยวางไปแป๊บเดียวออกเลยร้อย gem ดูกดราคาชาวบ้านไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ต้องกลัวกดอะไรทั้งสิ้นผมมาขายแป๊บเดียวนะฮะนั่นคือตลาดพาเจ๊งครับผมไม่ใช่เอ้ยเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่คิดชื่อรายการได้เลยนะครับผมชื่อคลิปนี้ก็เป็น ตลาดพาเจ๊งเลยกัน <laughs> ตลาดพาเจ๊ง อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับถ้ามีชื่อโดนใจเนี่ยห้าคอมเมนต์นะครับด้านล่างนี้ผมจะส่งตัวละครโดนตูดโดนใจไปให้คุณแบบคุณไม่ตั้งตั้งตัวนะครับที่สำคัญอย่าลืมใส่ชื่อมาด้วยนะฮะชื่อโรบอกอะนะครับผมไม่อย่างนั้นผมไม่รู้ว่าจะส่งให้ใครนะครับผมเอาละฮะและตอนนี้ผมก็ทำการใส่ราคาไปหนึ่งร้อยแบบรัวๆนะครับเฮ้ยขายถูกไปหรือเปล่าวะเนี่ยนี่มันตลาดพาเจ๊งโดยแท้ <laughs> เฮ้ยถูกจัดประหลัดถึงกับลาออกกันเลยทีเดียวนะครับผมแผงลอยบอกไม่คงไม่ขายกันแล้วจังหวะเนี้ย นี่คือแผงลอยพาเจ๊งนะฮะ <laughs> เฮ้ยสรุปจะตั้งชื่อแผงลอยพาเจ๊งหรือว่าตั้งชื่อว่าตลาดสดพาเจ๊ง เฮ้ คิดไม่ออกจริงๆนะครับยังไงก็ลองดูนะครับว่า ตอนนี้ผมจะเปิดร้านขาย mythic นะครับหนึ่งวันเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่ gem นะครับในจังหวะนี้ก็คือ ตัวละร้อยไปเลยครับผมตัวละร้อยนะครับ นี่เป็นไงใส่สุดงดเชื่อเบิดทวงใส่ไปเลยตัวละร้อยอันนะโคตรตรึงนะครับผมผมก็ทำการโยนใส่นะฮะกระเป๋าเป้พ่อค้าของผมไปเลยนะครับตัวละร้อยเอาเรื่องนะครับ ตลาดสดน้องจีนพาเจ๊ง <laughs> หรือว่าขาย mythic ตัวร้อยขายถูกเหมือนจับวางเอาไม่ใช่ ขายถูกจริงๆนะเนี่ยหรือหรือเปล่านะฮะเอ้ยขายตัวเหลืองด้วยนะลืมไปนะขายตัวเหลืองตัวละสิบ gem นะครับผม เฮ้ยโคตรโทษแต่รู้สึกว่าเซิร์ฟมันหน่วงไปหน่อยเหรอวะหรือว่า ping แดกนะครับเนี่ย เซิร์ฟมันจะ ping ping หน่อยนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยทำการที่จะนะฮะกดกากบาทเรียงตัวไปก่อนนะมัน ping มันช้าจริงๆนะ มันช้าแบบ หน่วงๆผมก็เลยทำการที่จะเปิดตลาดสดหน้าสุดท้ายของผมอีกหนึ่ง step นะครับผมเนี่ยเป็นไงสล็อตเพิ่มนะฮะผมก็เลยใส่ mythic ไปเลยนะครับผมตัวละร้อยเดียวเท่านั้นหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยเร่เข้ามาเลยครับหนึ่งร้อย <laughs> โคตรถูกนะครับโคตรถูกไอ้หรือว่าขายตัวละห้าสิบกลัวจะโดนชาวบ้านปาขี้ใส่หน้าเอานะ <laughs> เชี่ยมันจะกดราคาเชี่ยอะไรขนาดนั้นนะครับคนอื่นได้ขายกันไม่ออกเลย <laughs> ไอ้ตัวละร้อยนะฮะหรือว่าขายตัวละยี่สิบผมน่าจะโดนนะฮะทั้งครี่ทั้งเยี่ยวเลยนะครับผมปาเข้ามาแบบข้างหน้าเนี่ยคู่กันเลยนะครับ เฮ้ยนะฮะนี่มันตัวพาตลาดพังของแท้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมผมแค่ขายในช่วงนี้เท่านั้นนะครับเออขายช่วงทำคลิปอะเอาง่ายๆนะฮะ และนี่คือรายการนะครับผม Mythic ตัวละร้อยนะครับ รายการ น้องตินพาติงนะฮะและตอนนี้ผมมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า gem ครับเรามาดูกันว่า หนึ่งวันเนี่ยเราจะขายได้เท่าไหร่กันเชียวนี่ เขาตัดแบบวิดีโอแบบรวดเร็วได้ไหมใส่เพลงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวถึง แปดสิบชั่วโมงอ๋อแปดสิบชั่วโมงนี่นะมันนี่มันยี่สิบสี่ชั่วโมง สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะสไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบเออผ่านแบบมือโปร <laughs> ผ่านแบบมือโปรแล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบเออฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับคือโหมดระดับยากเฉยๆอะ แล้วก็นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสียเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันทีซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับกับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ไอ ดี ฮะ ไอ ดี ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้าบิวปกรณ์ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลย เฮ้ยผมก็นั่งขายมาสักพักแล้วนะครับก็รู้สึกว่าขายดีเหมือนเทน้ำเททิ้งเลยนะครับผมดูด้วยหมดคลังกันเลยทีเดียวผมต้องมาเติมสินค้าใหม่ตัวละร้อยอีกแล้วนะครับผมเฮดผมก็เลยใส่ไปเลยครับตัวละหนึ่งร้อยเท่านั้นถูกๆครับถูกๆตัวละหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยนะฮะผมต้องขายกี่ตัวนะครับเนี่ยผมจะได้ล้านหนึ่งนะครับผม โอ้ fucker นะครับ ผมต้องขายตัวละร้อยไปเรื่อยนะครับผมก็ประมาณแสนตัว <laughs> เฮ้ยนะครับตัวละร้อยเท่านั้นตัวละร้อยนะครับผม ผมคิดดูว่านะฮะการขายตัวร้อยอย่างนี้อาจจะคืนกำไรให้ลูกค้านะครับแต่ว่าพ่อค้าเดียวกันเนี่ยอาจจะแบบ อ่ามองตาขวางนิดนึงนะครับ <laughs> ขายพ่องตัวละร้อยเชี่ยสุ่ม สุ่มเป็นแสนยังไม่ออกเลยออกตัวหนึ่ง <laughs> เชี่ยสุ่มเป็นแสนออกตัวหนึ่งนะครับแต่เอามาขายตัวละร้อยเยี่ยมไปเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับแล้วขายกอลลี่ตัวละร้อยเนี่ยผมได้จะโดนคลี่ป่าหน้าของจริงนะครับผมผมก็ทำการที่จะเอาแบบตัวอื่นๆปนไปด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เน้น mythic ตัวละร้อยไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ อยากได้ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอยากให้ผมขายตัวร้อยตัวไหนนะครับที่เป็น mythic ที่อยู่ในตู้นะครับแน่นอนว่า <laughs> ในราคาเนี่ยคือโอ้โห นะครับจับตาจับตูดจับต้องได้แน่นอนครับ mythic ตัวละร้อยเท่านั้นครับผมแผงลอยน้องจินพาเจงครับ โอ้เชี่ยแผงลอย <laughs> แผงลอยพาเจ๊งนะฮะเยี่ยมไปเลยนะครับนี่ตลาดสดพาเซ้งนะครับผมและตอนนี้ ผมก็เร่งเวลาอีกแล้วแต่ไม่อย่างนั้นคลิปนี้อาจจะยาวนานถึงแปดสิบชั่วโมงอีกแล้วนะครับพ่อ เยี่ยมไปเลย โอ้โหท่านผู้ชมผมก็ค่ายมาเกือบจะทั้งวันแล้วนะครับวันนี้คือไม่ได้ออกจากเกมเลยนะครับท่านผู้ชมดูฮะทั้งวันทั้งคืนนะครับได้มาแปดพันแล้วเฮ้ยโอ้โหขายดีขายดีนะฮะดีขายดีจริงๆนะครับผมและตอนนี้นะครับคลังของเราเนี่ยก็เอ่อ เต็มไปด้วยที่ตัวละครสุดโหดนะครับผมเฮ้ยจุงนี้แม่งขายไปแล้วอ่ะโหโคตรตึงหมื่นหกนะครับโคตรถูก <laughs> โอ้โหถ้าดองเพชรไว้แต่ เขาเรียกว่ายุคพระเจ้าเห้าเนี่ยบอกคำเดียวว่าแบบถ้าจะกดล้างคลังในแถวนี้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ถูกมากนะครับ ถูกหรือเปล่านะครับเมื่อก่อนนี่เป็นพันนะฮะโอ้ตัวละร้อยโอ้โหเกลี้ยงเลยนะครับผมลองยอดเชฟกับ engineer ไปเนี่ยคือไม่ออกนะครับ คือหลักหมื่นเนี่ยแทบไม่ออกเลยนะครับไม่เห็นใครซื้อเลยนะแต่หลักร้อยเนี่ยซื้อกันกระจุย <laughs> ผมก็เลยเพิ่มราคามาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าราคานี้อาจจะเป็นราคาที่ปานกลางนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ gem เท่านั้นครับ เพิ่มราคาอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมดูในตลาดเมื่อกี้เขาขายกันสองร้อยนะครับผม ผมขายตัดราคาเขาไปเกือบครึ่ง <laughs> บอกคำเดียวว่าอาจจะโดนนวดหน้าไปแล้วนะครับถ้าใคร ดูคลิปนี้แล้วเป็นพ่อค้ากำลังขาย เพชรอยู่เนี่ยก็คือแบบโอ้โหกำไข่แหละ กำไข่จนไข่แทบจะแตกระเบิดคามือแล้วครับท่านผู้ชมอุ้ยจนพันเลยว่ะท่านผู้ชมครับ <laughs> เลยขายตัวนี้ไปก่อนนะครับตัวละร้อยห้าสิบ gem เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมโคตรถูกนะฮะแล้วผมก็จะทำการวางลงไปในคลังแบบเรียงกันเลยนะครับผมจะเรียงตั้งแต่ขาตั้งแต่คาตานะนะฮะ ยู ดี ซี ผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับก็ ยู ดี ซี เป็นตัวละครที่น่าจะ mythic ที่โหดกว่าพวกเนี้ย น่าจะขายสองร้อยห้าสิบมั้ยนะฮะผมจะขายสัก ห้าสิบ ห้าสิบเพชรทุยไม่ใช่มีเป็นล้านตัวนะครับผม แต่ความต้องการก็น่าจะสูงอยู่นะครับสำหรับ ยู ดี ซี นะครับถ้าผู้เล่นใหม่เดินเข้ามาในช้อปปิ้งเนี่ยบอกคำเดียวว่าหวานเจี๊ยบนะฮะเล่นใหม่ได้แบบเริ่มใหม่ได้แบบโอโอเคอะนะครับเดินเข้ามา จัด gem ซื้อเลยไม่ต้องสุ่มนะ <laughs> เออของจริงนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามีโค้ดให้เนี่ยได้มาสักห้าสิบ gem เนี่ยคือเกิดแล้วนะครับถูกจัดนะฮะ ก็คือสมัคร ไอ ดี ใหม่สัก แสน ไอ ดี แล้วก็กดใส่โค้ดห้าสิบ gem ทุก ไอ ดี นะครับมันรวยเลย <laughs> รวยจัดเลยนะครับผมเอาละครับตอนนี้ผมก็กำลังเติมร้านค้านะครับและก็ขายไปเรื่อยๆแบบเดิมครับเรามาดูกันว่า ในค่ำคืนนี้จะมีนะฮะดวงดาวนะครับ ว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะเกี่ยวอะไรกับดวงดาวเนี่ย ชีวิตนะฮะช่วงนี้หลอนดุดเยอะ เชี่ยไปในชั่วกระพริบตานะครับ เฮ้ยเกลี้ยงเลย <laughs> เกลี้ยงอีกแล้วนะฮะ ก็มันก็ใช้เวลาอยู่นะครับตั้งแผงไว้ สักแป๊บหนึ่งนะครับผมยังไม่ลองว่าออกเกมไปแล้วเนี่ยคือเราจะได้ตังค์อยู่หรือเปล่าวะ ใช่ไหมหรือหรือว่าร้านก็จะปิดลงหรือเปล่าวะหรือว่าเราต้องออนเกมค้างไว้อย่างเงี้ยดูหน้าร้านนะครับ นี่ก็คือเราได้มาแล้วนะครับหนึ่งหมื่นนะฮะกว่าเต็มเลยนะครับผมก็เลยเติมของไปอีกนิดหน่อยนะครับโอ้โห ขายดิบขายดีนะฮะนะฮะน้องจีนพาเซ้งนี่คือขายดิบขายดีจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า <laughs> ใครคุ้มไม่คุ้มก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับเฮ้ยคุ้มเปล่าวะเนี่ยนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับคุ้มหรือไม่คุ้มแต่ไก่ข้างบ้านนี่คือขันละงมบอกว่าไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มนะฮะตัวนี้ก็น่าขายเหมือนกันนะโอ้ยราคากดไปที่ หนึ่ง พันสี่สิบห้า แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เก็บเพชรมาพันหนึ่งนี่ได้กอตรี่ไปใช้เลยนะครับนี่ตัวนี้ขายกันสี่เก้าเก้าเลยทีเดียวนะฮะกดราคาจัดนะครับผมก็เลยจัดไปที่ห้าร้อย gem แล้วกันนะ <laughs> ต่อไปมันจะน่าจะเหลือสักห้าสิบ gem นะครับท่านผู้ชมขายกันไม่ออกนะฮะและจังหวะนี้เราก็ทำการ ลงนะฮะตัวละครไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบ gem เท่านั้นนะครับ เรามาดูกันว่า เราจะขายออกหรือเปล่านะหนึ่งร้อยห้าสิบ gem ราคาก็ขึ้นมัน นิดนึงนะครับ แต่ข้อสงสัยก็คือแบบออกเกมไปแล้วเนี่ยเราจะขายได้อยู่หรือเปล่านะโอ้โหห้าร้อยเลย ยู ดี ซี นะฮะและตอนนี้คือกดแทบพ่อค้าแทบจะเอารองเท้าปาหน้าบ้านนะครับผมโอ้โหกดมา หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับ <laughs> ขายตัวนี้แถมไปอีกนะฮะเขาขายยี่สิบเราขายสิบ gem <laughs> ไอ้จี้ ทำทำไมเดี๋ยวถามทำไมใช่ไหมผมก็เลยทำการขายไปที่สิบ gem นะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครเนี่ยมาทานช่วงตลาดน้องจินพาเจ๊งนะครับก็ ลองคอมเมนต์กันมาได้ว่าเฮ้ยพี่ผมซื้อตัวพี่ไปว่ะแม่งนะฮะร้อยเดียว <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับเรามาดูกันว่าถ้าเราออกจากเกมไปเนี่ย แล้วเราทำการ มันมันมันจะขายอยู่หรือเปล่านะเฮ้ย หรือเปล่าวะหรือว่าออกเกมแล้วขายไม่ได้หรือว่าเราต้อง on เซิร์ฟแล้วก็เหมือนขายสดๆตามแบบตามแผงลอยอย่างเงี้ยนะฮะ คือคือแผงลอยผมว่ามันแคบไปนะน่าจะขยายที่ให้มันกว้างๆนะครับให้มันเป็นร้านแต่ละคนไปเลยนะครับ แบบนี้มันเออมันอึดอัดไงไม่รู้ <laughs> คนมันเยอะนะฮะเอามาดูกันว่า เมื่อเราออกเกมไปแล้วนะครับเราจะทำการ ขายได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็เติมของกันก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ย ไม่มีของจะขายแล้วนะครับของหมดโอ้โหดูดิคือมันปิงจัดคือมันช้ามากเลยนะครับ เนี่ยใส่ทีละตัวคือแบบเกมอืดไปเลยอะนะครับดูดิโอ้โหโคตรช้า <laughs> คุณช้ามากนะครับ ช้าจริงๆและตอนนี้ฮะขายออกไปอีกแล้วร้อยห้าสิบแล้วก็เติมเพิ่มแล้วตัวไหนออกไปวะเนี่ย เติมเพิ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับเราก็ทำการใส่ตัวแดงไปเพิ่มเข้าไปอีกนะครับร้อยห้าสิบนะฮะ นี่เป็นไงตัวละร้อยห้าสิบนะครับผมเพิ่มราคามาอีกห้าสิบเจมนะครับ เพิ่มมูลค่าของสินค้ามันนิดนึงนะครับเพราะว่ากลัวตลาดมันมันจะพังนะครับ <laughs> เฮ้ยนะครับนี่นี่ตลาดยังไม่พังเลยครับพี่เรามาดูกันว่าเมื่อเราออกเกมไปเนี่ยเราจะขายได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ไปดูกัน เอาละครับเราก็ออกเกมมายันเย็นเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ เกือบเย็นน่ะเอาง่ายๆคือทั้งวันนะครับผมทำงานทั้งวันเลยได้มาหมื่นนะได้มาเก้าพันเนี่ยประมาณเฮ้ย ไม่เจมไม่ขยับเลยนะครับก็แปลว่าถ้าเราถ้าเราออกจากเกมไปแล้วเนี่ยคือ เราไม่สามารถขายของได้นะครับเราต้องอยู่ในเกมนะครับผม ก็คือต้องออนไลน์ทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเพื่อขายของนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อเอาเจมไปซื้อข้าวกินนะครับท่านผู้ชมนะฮะใครที่จะอุดหนุนผมเนี่ยก็สามารถกดติดตามนะฮะได้ที่ชื่อซีโลคุง เอ็กซ์ ดี แมน นะครับผมก็คือเป็นชื่อ YouTube ช่องหนึ่งนั่นแหละนะฮะ เอฟ ซี ครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็สามารถนะครับกดนะฮะจุดสามจุดแล้วก็ติดตามได้เลยนะครับพอกดจุดสามจุดติดตามแล้วเนี่ย ก็จอยเข้ามานะครับใน Trading Plaza ก็คือกดจอยเข้ามาในเกมได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาซื้อในร้านค้าน้องจีนพาเจ๊งได้เลยนะครับโอ้โหดีขนาดนี้ต้องกดติดตามแล้วครับผมนะฮะไม่กดไม่ได้แล้วนะครับน้องจินพาเจ๊งขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคลิปหน้าเจอตัวละครนี้แน่นะครับกูขาย สองพันห้าร้อย ล่ะเดี๋ยวเจอพี่นะครับตัวละร้อยนะ <laughs> เขาตึงนะครับผมเอาขี้ปาหน้าเลยนะครับแดงใหม่ขาย สองพันห้าร้อย โอ้ฟักนะครับเจอน้องจินนะฮะ สองร้อย สองพันห้าร้อย ออกไหมวะเนี่ย เฮ้ยเอาละครับตอนนี้ครับก็รู้สึกว่าต้องออนในเกมนะครับถึงจะได้นะครับส่วนใน อี พี นี้ก็เป็นอะไรที่ขายดีพอดีนะครับได้มา เก้าพัน นะครับผมถือว่าโอเคนะครับคลิปนี้อาจจะลงสัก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 กี่โมงไม่รู้เหมือนกันนะตัดเสร็จกี่โมงอาจจะลวกหน่อยนะครับคลิปวิดีโอนี้เพราะว่ารีบลงนะครับท่านผู้ชม <laughs> อย่าลืมนะครับกดติดตามนะฮะเซียนละครัง เอ็กซ์ ดี Man นะครับผมกดจุดสามจุดและติดตามนะครับและสามารถจอยเข้ามาซื้อได้เลยที่ตลาดสดน้องเจียนพาเซ้งนะครับท่านผู้ชมไม่สนับสนุนโดยร้าน Jinkung Shop ร้านของผมเองครับผมแน่นอนว่าการเข้าร้านเนี่ยผมมีวิธีที่โอเคกว่านี้นะครับนั่นก็คือเข้ามาที่หน้าเฟซผมนะฮะและก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีลิงก์แบบนี้นะครับผมเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นร้านค้าหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดลงมาด้านล่างครับก็จะมีกล่องสุ่มประมาณนี้ครับผมช่วงนี้เนี่ยก็จะแจกหนักหน่อยนะฮะสุ่มได้ตัวละครมารับที่หน้าเฟซอันเดิมอ่ะมันก็จะไม่งงนะถ้ามีแค่ลิงก์นะครับมันจะงงนะครับเอาง่ายๆคือเข้าหน้าเฟซก่อนและจะไม่งงเออมันจะไม่งงเพราะว่าเมื่อคุณสุ่มตัวได้แล้วเนี่ยคุณจะไม่งงว่ารับตัวที่ไหนนะครับคุณก็แค่กลับไปที่หน้าเฟซอันเดิมแล้วก็เอารูปน่ะที่คุณสุ่มได้นะครับส่งไปที่เฟซจบเลย